วันนี้นะครับขบวน เก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ เป็น รถจัดเฉพาะมาด้วยนะครับ ก็จะมีรถบจสสามคันแล้วก็รถนอน ชั้นสองปรับอากาศนะครับคันหนึ่งแล้วก็ นู่นนะฮะสามคันสุดท้ายนะครับ รถโบกี้จัดเฉพาะนะครับ นี่นะฮะ ถามว่าโบกี้จัดเฉพาะเนี่ย เป็นอะไรนะเป็นรถข้างในเป็นก็เป็นมีรถนั่งปรับอากาศแล้วก็ จะมี รถที่เป็น นี่นะฮะ อันนี้เป็นบาร์เป็น จะเรียกคาสิโนก็ไม่ไม่ใช่เนาะเป็นบาร์นะฮะ สำหรับ นั่งดื่มนะครับ อ่าแล้วก็อันนี้เป็น อันนี้ก็เป็นห้องอาหาร นะครับแล้วก็รถรถที่เป็นรถนอนด้วยนะฮะ อ่าชุดนี้ไม่น่าจะมีรถประชุมนะ นี่นะครับ ให้ เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ อ่าน้อยมากนะฮะมีโอกาสน้อยมากที่รถชุดนี้จะได้มาที่น้ำตกนะฮะแต่ก็ อ่ามีโอกาสได้เห็นอยู่บ้างนะครับถ้าสมมุติมีการเช่าเหมาขบวนเข้ามาอันนี้นะครับเป็นการเช่าเหมาขบวนนะครับเพราะว่า อ่าน่าจะเป็นบริษัทเอกชนนะครับเช่าเหมาขบวนเข้ามา นี่นะฮะ เดี๋ยว เขาก็จะทำการ ถอยขบวนมาที่ทางประธานนะครับของสถานีน้ำตก นี่นะครับก็ถอยขบวนกำลังถอยขบวนเข้ามาแล้วนะฮะ จริงๆบริเวณนี้นะครับสถานีน้ำตกเนี่ย ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เป็นทางชันนะฮะทางลาดชันนะครับเพราะฉะนั้นก็ จริงๆหัวรถจักรแทบไม่ได้ใช้กำลังนะเพราะแค่คลายห้ามล้อนี่รถก็ไหลเข้ามาแล้วนะฮะ นี่นะสวยงามนะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเขาจะทำการตัดหัวรถจักรนะครับวิ่งรอบทางที่สองนะครับ เพื่อไปต่อขบวนทางฝั่งนู้นนะครับ